กราบสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับผมประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาชมบอนสีสวยๆนะครับผมวันนี้ผมก็เข้าไปในกลุ่มบอนสีผมก็ได้ยิน ข่าวมาว่านะครับ มีบอนสีที่กำลังขึ้นยานนะครับผมบอนสีต้นนั้นก็มีชื่อว่านะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรแผงนะครับผมแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับผมก็เป็นหลายๆต้นนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเขาเอามาโชว์กันอยู่ในกลุ่มคนรักบอนสีนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นศิลาล้อมเพชรแผงนะครับผมเรามาดูลักษณะกันนะครับ ลักษณะของเขานะครับผมมีรูปหัวใจทรงไทยเรียวยาวนะครับผมไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับสะดือของเขานะครับผมสีแดงเข้มนะครับกระดูกก็จะเป็นสีดำ นะครับผมแล้วก็มีลายจุดสีชมพูนะครับผมบนใบนะครับปะปนไปด้วยสีเขียวนะครับ ส่วนก้านใบนะครับผมก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับผม นี่นะครับ ใบหูของเขานะครับผม นี่นะครับไม่กว้างจนเกินไปนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ไม่ชิดจนเกินไปพอดีสวยงามครับ ต้นไม้แรๆนะครับผมเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับผมว่าใบของเขาจะแข็งแรงแล้วก็กิ่งก้านนี่จะแข็งแรงนะครับไม่อ่อนปวกเปียกนะครับ ต้นไม้แลนะครับผมจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ มีใบที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ใบหูไม่ชิดจนเกินไปหรือว่าไม่กว้างจนเกินไปนะครับผมพอดีสวยนะครับแล้วก็ก้านของเขานะครับผมจะแข็งแรงมากนะครับ สำหรับต้นไม้เทพๆแล้วก็ต้นไม้แลๆที่เขายกให้เป็นไม้แลนะครับผม แล้วก็วิธีเลี้ยงนะครับผมก็ไม่ยากนะครับเลี้ยงในตู้อบถ้าใครไม่มีตู้อบก็เลี้ยงในกระโจมนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ถ้าใครไม่มีกระโจมหรือว่าไม่มีตู้อบก็เลี้ยงด้านนอกก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องหมั่นดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับกลัวแมลงหรือว่ากลัวหนอนนะครับผมแล้วก็ วิธีเลี้ยงนะครับผมใส่ในตู้อบแล้วก็ น้องเขาชอบแดดนะครับผมในยามเช้านะครับตั้งแต่2 โมงเช้าจนถึง4 โมงเช้านะครับผมให้น้องเขาได้รับแดดเต็มที่นะครับผมเขาก็จะกัดสีสวยๆอมชมพูให้เราชมนะครับผม นี่นะครับตอนนี้เขาก็กำลังขึ้นยานนะครับผมได้ยินข่าวว่ากำลังปังมากๆเลยนะครับหลายๆคนก็ให้ความสนใจและก็ตามหากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะครับผมก็อย่าลืมนำเข้าสวนนะครับพี่ๆครับนี่นะครับผมการขยายพันธุ์นะครับผมก็ขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะครับผมแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวนะครับการผ่าหัวอาจจะทำให้บอนสีของเราแผงได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะแผงไปในหน้าที่สวยนะครับผมแล้วก็มีแผงเหมือนแม่บ้างแล้วก็สวยแบบแปลกๆไปบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่า เป็นบอนสีที่แผงเหมือนต้นนี้นะครับผมจาก มณีล้อมเพชรที่เป็นสีแดงนะครับผมตอนนี้เขาก็มาเป็นสีเขียวอมชมพูให้เราชมนะครับผมสวยเหมือนกันนะครับผมหรือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับผมที่แวะเข้ามากดติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมก็กดติดตามไว้นะครับผมก็จะได้มาอัปเดตบอนสีสวยๆนะครับผมและก็ต้นแรๆให้ชมอีกนะครับขอบคุณครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ